สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ดินเบิร์ดเหรอตี
จะย้ายไปข้างใน ตรงต้นแถวต้นตาลนั่น
อ๋อ นึกว่าหมดแล้ว
เออยังนี่ อยู่หลายวันแล้วตรงนี้ย้ายที่หน่อย
<laughs> เลิกงานยังนี่
ตัดแล้ว
โอ้หยุดแล้ว แม่เห็นคันนั้นยกดำก็เลยว่าจะเข้าไปเลยไม่เข้าไปเข้าไปพรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ย้ายไปแถวต้นตาล น่าจะวิ่งออกทางเดียวกันกับทีมงานเนี่ย ส่งนี่แหละ
เออหมานบอวันนี้
นี่ได้ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เมื่อวานสามสิบ
โอ้
จะอยู่ประมาณนี้แหละ
<laughs> อยู่ได้แล้วดิสบายสบายเลยนี่
ยี่สิบแปดสามสิบยี่สิบแปดสามสิบ
<laughs>
พรุ่งนี้น่าจะยากหน่อยแหละเพราะมันไกลหน่อย
ฝั่งของนู่น สายล่องโทหนึ่งนั่นโอ้โหวิ่งไกลเลย
ไม่โทรหนึ่งถือว่าไม่ไกลนะ
ไม่ไกลบ่
มันระยะแค่สามกิโลแค่นั้นถือว่า
อ๋อ
ก็เขาวิ่งมาเทในหมู่บ้านเอง แต่ซีหนึ่งเลยไกลหน่อย
เสียดาย ที่เทเขาไม่ให้ถ่าย
นั่นเอง
<laughs> ให้ถ่ายแต่บ่อดิน ที่เทห้ามถ่ายโอ้ย
เทกำลังมันเลย
เนาะ
นั่นแหละ เมื่อวานพี่ดำถ่ายได้เด้
บ่
ถ่ายรถเกตอนรถเกลงหลุม
ตอนรถแกติดลมนะ
นั่นแหละ
อ๋อ กรณีนั้นไม่น่าจะเป็นไร <laughs> แต่ว่าของเราไปแล้วตั้งใจไปถ่ายเนาะเอออย่างว่าเลย
โอ้ไปถ่ายบอสิบล้อนู่น
ไหน
เข้าไอ้ตรงสามแยกนั่น
อ๋อสามแยกนั่นนะ
ใช่
สิบล้อของบริษัทบ่
ไม่รถร่วม
สิบล้อเขาให้ยังไงสิบล้อ
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ราคา โบ
วันนี้ได้อะไร
โบยังใหญ่เลยตรงนั้น
ได้อะไรกินข้าวเย็นวันนี้
นี่ยังไม่รู้เลย ให้ในครัวในหมู่บ้านทำให้กิน
อ๋อจ้างแม่ครัวใช่ไหม เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงแล้วก็เย็น คือเช้ามาก็กินเที่ยง
อ๋อ
กินเช้ากินเที่ยง
ทำมาส่งตอนเช้ากินได้สองมื้อ
เช้าก็ไปเอาไปรับ
ไม่เอา ไม่จ้างมานี่เลยเอาแบบคัดหน้าตาหน่อยสวยๆหน่อย
สวยนี่สวย
<laughs>
สวยอยู่
เอามาให้คนขับแมคโครกระชุ่มกระชวยหน่อยอะไรทำนองนี้นะ
มึงมาจากไหนด้วย
ก็มานั่นแหละ เท่านี้แหละ
สิติน
ครับ ไปได้ทีมงานละคลิป
นี่ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเองเออเช้ามาเย็น
เสียสงนะ
ตรง
วันนี้ได้ทีมงานละคลิป พรุ่งนี้เอาใหม่
โอมาถ่ายในคันนี้
คันไหนคันไหน
คันยางเก้านี่นะ
อ๋อ ตัว
นี่ครับ
ตัวจี๊ดประจำทีมงานเลยบ่
นั่นแหละตัวจี๊ดเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เสี่ยนนท์
ครับผม
นอนหลับฝันดีถูกหวยไหมเมื่อวาน
ครับ ไม่ได้ซื้อ
จริงนะ
นั่นแหละ
ทีมงานมีใครถูกไหม
แปดสามนี่นี่คุณปูเนี่ยถูก ยี่สิบบาท
โอ้ยังดียังดี
กับคนเขียนตั๋ว
<laughs> เขาฝันบ่
ไม่รู้เลยไม่ได้ถาม
เนาะเลขทะเบียนรถเสี่ยนนท์ไม่ซื้อได้ไงเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ
ครับผม
นี่แปดสาม เต็มเต็ม ว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ขณะที่ทีมงานกำลังทำงาน กันหน่อยครับแต่ว่าไม่ทันแล้วเลิกงานก่อน นะ ก็บางส่วนก็กำลังกลับเข้าบ่อครับเหลือคันสุดท้าย กำลังไปเทครับผม เดี๋ยว เริ่มงาน วันพรุ่งนี้นะครับ มาเจอกันใหม่กับทีมงานเสี่ยนนท์ครับรถหล่อ สำหรับคลิปนี้ครับผม โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับ